มาแล้วพี่น้องญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องทั้งพี่น้องเฮาหั่นแหละว่าง่ายๆซะพี่น้องแต่ว่า
เออพี่น้องเฮาพี่น้องเฮามากินนี่เพิ่นเลี้ยงเลือเกลืออิ่มได้นี่
อืม อืม
จากคนหาย สวัสดีค่ะ
อื มเอ้ยเป็นตาแพงเถอะเด้ไปกินไหมล่ะ
น้องหน่อย
อ่ะถ้วยได้นะถ้วยล่ะได้ให้ได้ถ้วยล่ะ
อีเจ้าไปจะรถไหมนะ
มีแต่พี่น้องเฮาแหละพี่น้องเอ้ยแต่บางคนเฮาก็บางคนเฮาก็ <laughs> เฮาก็บ่จักคือกันพี่น้องเพราะเฮาบ่ได้อยู่อะเด้พี่น้อง แต่รวมๆแล้วก็มีแต่พี่น้องเฮาเบิดนั่นแหละพี่น้อง
หัวดังได้
พี่น้องทั้งแม่เด้เนาะ
พี่น้องทั้งแม่และพี่น้องทั้งพ่อ
เออเนาะ
พ่อกับคนบ้านน้ำโม
เออพี่น้องทั้งแม่
กินกูมือ
พี่น้องทั้งแม่
เปิดพี่น้อง
อันเมืองไก่มันแต่แท้ มึงใช้ตาพวก
อืม
คือลิงนี่ยังอย่าหน่อยเนาะ
อืม
คือลิงนี่
ก็เสียนะแน่เนาะพี่น้องเพราะบ้านนี้เขาเจ้า บ่เคยแบบ บ่เคยมีผู้ใดถ่าย YouTube หั้นนะพี่น้อง แต่บางคนเขาเจ้าก็ฮู้แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่ฮู้หั้นเด้ ก็ส่วนน้อยสิฮู้ว่าถ่าย YouTube หั้นนะพี่น้อง อ้าว สาวสอดกับเขามาบ่ลูกหึ
น้อย
แม่ยายดองกับเขามาพี่น้องเอ้ย
บ่ให้คืนนะ โอ้ย นี่มาแต่ใช้อัน
ยังมาบ่เบิดดอกพี่น้องเพราะว่ากลางเว้นนี่เขาเจ้า เขาเจ้าไปอั่นหัวไปสวนเบิดมาหน่อย เขาเจ้าไปเวียกเบิดพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิทยอยมากินเรื่อยๆหั่นล่ะพี่น้อง
เขาบอกเอาปลากัน
ตีตับเออ แม่สบายดีที่เกาะ
ค่อยสบายบ่
อืม
ยังจะเจ้าอยู่ติ
สบายดี โอ้แซ่บแซ่บได้เนี่ย
คุณเด้อ
เดือนใหม่แล้วมาเดีย
มันไม่โกะเลยนี่นะ
สร้างได้ใคร
สาธุ
เอาอย่าง
สาธุ
จะเบิ่งคอยนี้มื้อนี้สิร้องพองเบิ่งนี่ อะเมโกะแล้วจะกินผักอยู่บ่สิใส่ให้ค่ะอันนี้เมโกะเหี่ยง อาแต่ข้าวปุ้น
อ่ะแต่ข้าวปุ้น
อาแต่ข้าวปุ้นก็ลูกศิษย์น่ะ
อืม
ตีนไก่แล้วก็บ่กิน
เฮ้ยร้านร้านตู้เปิดเพลงม่อนลงเลยจะได้ดังขึ้นดังขึ้น
บอกเขาอีน้อยแน่อีน้อย
เอาอีแม่อีแม่บ่ได้บอกเขาปะน้อยบ่ซักคือบ่เห็นมา
เช่เบิดเขาบ่จัก
เออ มาแล้ว มาแล้วก็บอกมา
เด้นั่งนั่งอันผู้เพื่อนมีสิเสียนี่
ตักสโลเดอร์เอ้ยน้ำมันมันเบิดสิเอามาเพิ่มให้
บอกเพิ่นมากินแน่
ยังอยู่ในอยู่
ให้บักลุยไปซับเอาซื่อๆบอกมากินโลด
แซ่บอยู่บ่แม่ใหญ่ดอง
ทางใดกัน
แซ่บแซ่บที่แซ่บแต่ว่า
กินไก่มีผมก็
โอ้ย
ผมมันปิวอยู่หันหันแล้ว
อู้เนาะ
จับตาลงมาอยู่หันอยู่กับหันเว้ย
กินกิน
กินด้วย
โอ้ยมื่นตาหลงปุ๊กเลยบ้า
บายนะพ่อพ่อบายนะบาย
ปีใหม่เดือนใหม่เลย
จะจะร้องปีใหม่เนาะ
เออจะร้องปีใหม่ โอ้ยมันมาจะใช้หญิงนะนะ
สาธุแม่ใหญ่เพิ่นให้พรพี่น้องเอ้ยเฮาก็จักผู้ใดเอิ้นแม่เฒ่าจักผู้ใดเอิ้นป้าจักผู้ใดเอิ้นเฮาก็บ่จักเนาะเฮาก็เอิ้นพอเอื้อยเฮาก็เอื้อยพ่อแม่เฒ่าเฮาก็แม่เฒ่าไปเลยเฮาก็ได้
น้ำมือ
เด้อเด้อเบิดเอาไหม
เบิ้ลแล้วเอาไหม
เอามายายลูก
แม่ไม่บ่ได้ละ
กินกระหม่องโหลกขอสบายอย่าคากินซื้อ
เอาโลดเฮ็ดนี่ไรกินกัน
แกงไก่บ่
ไก่ไก่ไก่
แม่คอยอยู่ที่ไปมันลงหมองไหน
ลงนี่แหละ
ลงหมองนี้เนาะ
เออมงได้กะเออลงปีนาค่ะมาปีนา
ป้าดูน้องไผ่พี่น้องไปหาตีนกับสาวรถน้อยเอามันสมใจอยากอ่ะสบายดีไหม
ไม่ใช่
ผู้นั้นเป็นอันแม่ของลุงเฮาพี่น้องคนนั่งอยู่ทุ่งสุดผู้แม่แม่เฒ่าคนเฒ่าๆนะพี่น้อง แม่ลุงคนที่โดนจับไปที่ชาวซุยเว้ามาแล้วพี่น้อง
แสบได้แสบได้
อืมเฒ่าแล้วเป็นอะไร
จะใช่ว่าแสบแห้ง
เฒ่าแล้วพี่น้องเลย
เอาเด้ออิ่มไผอิ่มมัน
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอมาหาพวกเจ้า
กระตุอันนี้
สาธุ
มีผู้มีผู้รักมาให้มีผู้ใดมาเงินพวกเจ้าเด้อนางเด้อ
สาธุ
กินได้อย่างนับจังสี่แหละลูกเอ้ย
สาธุสมพรปากเจ้า
มากินลูกบาดนี้
อ้าวไม่ใช่จ้ะแม่ใหญ่ดองแล้วคือผมมากินจ้ะ
นั่นนี่อีนางบ่นางมึงเอามือให้เม็ดโก้โตบ่
เออ
ฮะ
แล้วอยากเห็ดกิน
เราอยากคนกินเออมึงก็ให้เรา
โอ้ ยเจ้ากระแต่งเอามาอีลูก
แล้วแล้วอยากเคยกิน
เอาเมื่อเผื่อพนีอีกลูก
แม่ยายทิพย์เอาลงจังหันพี่น้องเลยเอาลงเพนพี่น้อง เอาข้าวปุ้นลงเพนห้าก็ขึ้นมา
เอาเผื่อ
ได้แซ่บ
บ่
เป็นระบบระเบียบ
เอาเมื่อเผื่อน้องน้ำนั่ง
เออกินน้ำกัน
เออเออเอาเมื่อลูกเอาเมื่อ
ใช่ เออ เออมากินแล้วนะ
เอาคำยังไงมึงดูน้องไผ่ให้มันชมกับอยากมึงดูอ่ะ
โอ้ยดูน้องไผ่น้องไผ่กินข้าวใหญ่ๆที่น้องไผ่เอ้ย
เออให้มันเย็นก่อนเนี่ยเบา
มาพี่น้องชมชมมันอยากเลยได้พี่น้องถวยมันโอ้ย
สวยบักยังไง
ปีนก็ได้เอาร้านกูโม
กินไม่ได้บักเต่ามันตื่นแล้วได้
เบอร์ยาหน่อยเบอร์อีสังหน่อย เบอร์ยาหน่อยมึง
ได้เรามาเลยอย่างไม่บอกเราเลยเรามาเลยในเรือน
เบอร์ปลาหน่อยเจ้า
แล้วก็ว่าคือเว้นหน่อยคือเว้นสวย
เบอร์สิบเอ็ดนี่แม่นแต่บ่า
โอ้ยมันลังแต่เขา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
รอน่ะ
หาหนึ่งเหรอ
อืมหาหนึ่งก็แม่นหนึ่งหนึ่งหาหนึ่ง
หนึ่งก็แม่นใช่บ่ แม่นจะบ่โทษเบิ่งเบิ่งหาก็แม่น
โทรบอกป้าหน่อยพี่น้อง
แม่นเลย
คนที่เราเอาลูกบ้านฝากไว้เมื่อนั่นแหละพี่น้องเมื่อเราไปขายบักจองนะ
มันเด่นมา
พี่น้องคือกันพี่น้องเลยญาติพี่น้องคือกัน
กู จังนึงบ่ทำก็ได้
เราบ่อยู่เราบ่ได้บอก เราหากะมาแล้วสิโทรไปบอกมากินนำกันญาติพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่ที่เลี้ยงญาติพี่น้อง ทางแม่สาวซีเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆไอ้กล้อง
อันเด้เพิ่นไทยโลหน่อย
เจ้ามาสบายดี
เด็ดบ่
สบายดีแน่สบายดีแน่สบายดีแน่
เด้อมาเบิดหัน
สบายก็นั่งก็ตีเขาสบายกันละ
เอ้าสบายดีก่อน
จะได้มี
น้องมีพี่น้องเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่
อืม
เด้อลูก
อ่ะกินโลด
กินเด้อ
กินเอาไว้หน่อยเต่าตื่นแล้ว
คอยอยากไปเรื่อย
บ่บ่นั่งน้อยนี่เด้นี่
ๆโอ้
พญานี่มาขอสงบ
เออห้าแหละ
ห้าพี่ให้น้อง
งานเขาเข้ามา
กัน
เลย
คน
พี่ตอนฉีดส่ง
ปัจจุบันมันยาก
ไปบักจอกลาย
เออจะดีไม่เห็นขับพูดนะเว้ยมึงกินผักกินพูดนะ
เออ
บ่บ่บ่ทันกิน บ่ทันอยาก เว้ยบ่กินน้องพี่นะเย็น
เดี๋ยวกับคือที่ยังบ่ทันเบิดดอกพี่น้องเดี๋ยวมาแรงกันนะสิมีมาอีกแล้วพี่น้อง
แต่เฮิงว่ามาเด้อมาเด้อ
เออได้ยินอยู่พระเฮ็ดกินใน
ไปหันกับผู้ที่ท่านปูแล้วสั้นแดะ
กล้วยโลดแม่กล้วยต่อโลด
อาปูเอ้ยสั้นต่ออีกแล้ว
อืม
ขนาดมากว่าท่าน เออเออ
แกง
ฮะ
ผู้ดี เออยังบ่ซองกันบ่ซองคนเพิ่นได้นั่งชั้นเขา
กูมาบ่
มาแล้ว กระข้าวตีนไก่ให้กัน
เออ
ข้าวตีนไก่ให้ปูเฮาจะแขวดีปูเอ้ย
ตาม
หน่อยก็อยากกันอยู่หากบ่มีแขว
แม่ว่าเอาเนี่ยนั่งกินข้าวกินกันนะ โอ้ยเอาชุดสูบไปให้กู
เอาไปกูแน่
แม่กินข้าว
กินใส่ไหม
บอกว่าจะมากินอยู่พี่ให้พี่ให้น้องเขาเห็นได้
อ้าว
ได้คน
กินได้เลย
เชื่อเวลา
ม่วนแต่ว่านี่ว่าสิกินดีอยู่เหือ พี่น้องบ่เห็น
บ่ไปกินได้
จะเห็นพี่เห็นน้อง
เออมากินแต่ว่า
เออ
ม่วนกัน
เอามากินอยู่
นี่พี่น้อง
แบบแบบ กินน้ำกันจุ่มแซ่บกันได้คนมันก็ม่วน
มาสัว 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 แนวความเฮเพิ่น
คนอยู่กลางล่างกูได้พี่น้องผู้เฒ่าๆบ่
จื้อได้บ่แหน่
แซ่บอยู่หน่อย
ไม่เท่าไม่เท่า
แซ่บบ่
เอาไปเท่า
แซ่บแห้งกันขอบขอบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จักรอบหนึ่ง
อันนี้มีแต่ตอนป้าตัวอีหน่อยก่อน ตอนจะกระดอกกระเดือส้มมันอยากจะตอนนะดิ ต้องลงมันกินข้าวปุ้นแล้วมันกินตอนนะ
แม่ยาจะมาถ่วงลูกไผ่ มันกลับไปเศร้าอยู่หมอใหญ่ผมเลยขลวงขลวง
มันกินข้าวปุ้นแล้วมันอยากตอน น้อย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ ฝากเงินใหม่ซื้อข้าวปุ้นกิน
ขอบคุณ
ใจยากแต่วันนี้
สมใจอยาก สมใจอยากอันนี้มีแต่ตอน
มันกินกับปุ่นหรือมันกินเออสมมาว่าตีนน่ะลิเนาะตีนเดนเนาะป่ามันวะ มันก็ฟาดตีนนี่ตีนจะสิหล่นถ้วย
มีแต่ตอนไก่เหรอ
คือนางในแกน แสบนักบ่น่ะ ตายแล้วแม่กินเป็นแสบเดี๋ยวไว้ไปบริจาคได้
อวยไปหากล่อง
จ้าหลังใส่
ก็มันจะคำใหญ่
อ้าวว่ายนะ
แสบแสบแสบ
บ่อ้ายบ่อ้าย
เออแสบลายแสบลายพี่น้องเอ้ย เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอิ่มเบิดสุขูสุคน อืม ก็แม่น
เริ่มกินกันเด้อ
บานนาอีก
มะนาวก็เคยเห็นให้เรากิน
กินสลับกินสลับได้กิน
เฮาก็สิได้ลาคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคน แซ่บอยู่บ่น้อยแซ่บอีหลีอยู่บ่น้อย
มันดี
บ่ อืมมันเป็นน้ำไก่เด้อ
แซ่บ
คำใหญ่ๆด้วยค่ะส่งท้าย มันชมกับยาเออปลาเท่าน้อย แขนตายได้น้อย
เนี่ยบายครับไง
เหนามึง คำใหญ่ๆมันมีกระดูกนะบ่น้อยค่ะ
อย่าเอาลูกสิ
อื ไม่ใช่ว่ากะปิกัดบักพริกมันอยู่ไส
กะปิบ่เห็นจ้ะ
เอาพี่น้องเอ้ยไปก่อนบัดนี้พ้อกันคลิปหน้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
อืมไม่ต้องเอ้ย